ทนายตั้มเปิดไพ่เด็ดบุคคลสำคัญคดีแตงโมมาแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชม ต่างรอคอยการพิสูจน์หลักฐานอย่างแท้จริงแล้วนะครับ ว่าคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ตอนนี้นะครับมีหลายข้อมูลมาโยงกันไปต่างๆ นานานะครับทำให้หลายคนเริ่มสงสัยว่าแท้จริงแล้วนะครับ เกิดอะไรขึ้นกับแตงโมกันแน่ และทุกคนนะครับก็เชื่อในความยุติธรรมว่ามีอยู่จริง และขอให้คดีแตงโมเนี่ยได้รับความยุติธรรมนะครับ ล่าสุดนะครับทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ทนายชื่อดังได้เคลื่อนไหวผ่าน Facebook นะครับโดยระบุว่าวันนี้มีบุคคลสำคัญที่เกี่ยวข้องกับน้องแตงโมมาคุยกับผม พร้อมกับติดแฮชแท็กว่าจันนี้รู้เรื่องทำเอาชาวเน็ตนะครับเข้ามากดไลค์กว่า 100,000 และคอมเมนต์เป็นหมื่น ต่างรอคอยให้ถึงวันจันทร์ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ สรุปแล้วนะครับห้ามกระพริบตากันเลยทีเดียวสำหรับวันจันทร์นี้จะมีตัวละครเด็ดออกมาเผยความลับบางอย่างอย่างแน่นอนนะครับ อย่างที่ทนายตั้มได้โพสต์เอาไว้นะครับ และเพิ่มเติมนะครับข่าวของพี่ชายแตงโมเนี่ยบอกว่าวอนสังคมให้หยุดโฟกัสเรื่องแม่ พร้อมเดินหน้าทวงความยุติธรรมให้กับแตงโมนะครับ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมมาคอมเมนต์ที่ใต้คลิปก่อนจบคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง